สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรา สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ หลายๆคนนะคะที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ จะเจอปัญหานะคะหิวนะคะ และก็รวมถึงกินจุบกินจิบนะคะ ซึ่งทำให้เราหนักตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งเรามาดูกันค่ะว่าการลดความอ้วนแบบนี้ช่วยอย่างไรนะคะ เกากี้นะคะเป็นสมุนไพรที่เต็มไปด้วยสารอาหารมากมาย ให้พลังงานกับร่างกายได้อย่างเต็มเปี่ยมนะคะ มีรสหวานจากกลูโคสที่มีไฟเบอร์สูงนะคะ ช่วยคงระดับน้ำตาลในเลือดให้เราไม่รู้สึกหิว แล้วก็สามารถที่จะอิ่มนานนะคะ ไม่กินจุบกินจิบนะคะ ช่วยให้ลดปริมาณอาหารของคุณในแต่ละมื้อนะคะ และที่สำคัญในเกากี้นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีมากๆนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าวิธีการทำอย่างไรค่ะ
การเตรียมชากันนะคะ ให้เราใช้น้ำอุ่นนะคะ ประมาณน้ำร้อนเลยนะคะ ประมาณ1แก้วค่ะ นะคะ และใช้เกากี้นะคะ หรือโกจิเบอร์รี่นะคะ ที่ล้างให้สะอาดแล้วนะคะ ประมาณ10ผลนะคะ และปิดฝาไว้ค่ะ แช่ไว้ประมาณ20นาทีนะคะ ค่ะทีนี้นะคะ หลังจากแช่ไว้20นาทีนะคะ ให้เราดื่มน้ำเกากี้ตัวนี้กันนะคะ รวมถึงนะคะเมล็ดเกากี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์กันค่ะว่าทำไมนะคะเกากี้ถึงช่วยนะคะในการลดน้ำหนักได้นะคะ ค่อยๆจิบนะคะ
ค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเกากี้นะคะกินอย่างไรนะคะ ช่วยลดน้ำหนักนะคะ 1ค่ะให้กินก่อนอาหารเช้าเที่ยงนะคะ เย็นเป็นเวลา 30 นาทีนะคะ โดยที่เรากินชาเกากี้รวมถึงเมล็ดลงไปนะคะ จะทำให้เรากินข้าวได้น้อยลงนะคะ อิ่มเร็วแล้วก็และที่สำคัญไม่หิวง่ายนะคะ ระหว่างท้องว่างค่ะ บางครั้งนะคะ เมื่อเราลดความอ้วนนะคะ เราก็จะหิวนะคะ ให้เรากินเมล็ดเกากี้ ชาเกากี้นะคะ แทนอาหารพวกนั้นได้เลยนะคะ ของว่างมันจะได้ความหวานจากธรรมชาติเลยนะคะ ซึ่งเราจะลดความอยากในการรับประทานอาหารได้ค่ะ 3ค่ะ เรากินแทนน้ำอัดลมรวมถึงน้ำหวานต่างๆได้นะคะ จะทำให้เราอิ่มเร็วไม่กินจุบกินจิบนะคะ แล้วก็ไม่อยากกินอะไรเลยนะคะ ซึ่งวิธีการกินง่ายๆมากเลยนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ สามารถช่วยลดน้ำหนัก 3 กิโลกรัมนะคะสำคัญนะคะ หน้าใสไม่แก่นะคะ และไม่รู้สึกขาดสารอาหารนำง่ายๆเลยนะคะ ลองไปทำดูกันค่ะ ซึ่งเกากี้นะคะ มันจะช่วยต้านมะเร็งในตัวได้ด้วยนะคะ รวมถึงมีวิตามินซีสูงด้วยนะคะ วิธีทำแสนง่ายนะคะ ลองไปทำดูนะคะสำหรับคนมีปัญหาในการลดน้ำหนักบอกเลยนะคะ สูตรนี้นะคะช่วยได้นะคะ ใน 1 อาทิตย์เนี่ยลดไปได้ประมาณ 1 กิโลนะคะสำหรับผู้สูงอายุคนที่ burn ได้น้อยนะคะสำหรับคนที่ไม่ออกกำลังกาย ถ้าออกกำลังกายช่วยเนี่ยจะได้เยอะมากกว่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานทุกคนด้วยค่ะ และอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ